สวัสดีค่ะ นิตยาพิมพ์ละมาศค่ะ วันนี้ เป็นวันที่2นะคะ2 กันยานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยนะคะ วันนี้ เป็นวันที่2 กันยาค่ะ วันนี้ก็จะมา เรียกว่า สอนทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีเกี่ยวกับ ความรู้ ของช่างเสริมสวยนะคะ แรกเลยก็คือ อนามัยด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็บุคลิกภาพ อุปนิสัยและความประพฤติของช่างเสริมสวยนะคะ ในด้านสุขภาพก็คือเกี่ยวกับความงาม สุขภาพให้ดี ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ผมเป็นเงางามนะคะ เกี่ยวกับการหมุนเวียนโลหิตได้รับอากาศบริสุทธิ์ขับถ่ายปกติสุขภาพ ปรับปรุงสุขภาพต้องปฏิบัติตามหลัก อนามัยที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นช่างก็คือ รับประทานอาหาร ให้เป็นเวลา แต่ถ้าเราทานอาหารไม่เป็นเวลาใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีของว่างเตรียมไว้บ้างนะคะ ก็คือขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารเช้า อาหารเช้าเป็นอาหารหลักที่สำคัญที่สุดของทุกคนนะคะ ไม่ว่าช่างทำผมหรือว่า คนทั่วไปนะคะ เพราะมันจะเป็นอาหารของสมองเรานะคะ ถ้าเป็นช่างเราก็ควรทานข้าวเช้านะคะกลางวันถ้าเราเหมือนกับติดลูกค้าใช่ไหมคะ เราก็ มีของไว้เบรกไว้รอนะคะ เช่นนมกองขนมปังอะไรที่ทานง่ายๆนะคะ ให้เตรียมไว้ นะคะ ส่วนข้าวก็ต้องทาน แต่ว่าถ้าเราติดลูกค้าใช่ไหมคะ เราจะมัวไปนั่งทานข้าวมันก็ไม่ใช่นะคะ เราก็ ต้องเตรียมของว่างไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เราโหยหรือขาดพลังงานนะคะ จะได้ไม่มีอาการ อ่อนเพลียหรือว่าวิงเวียนศีรษะขณะทำงานนะคะ ส่วนการพักผ่อนเราก็ควรจะพักผ่อนประมาณวันละ7 ชั่วโมง ถ้าเราไม่มีการพักผ่อนเลย เราก็จะไม่มีชีวิตชีวา ร่างกายเราก็ขาดความกระตือรือร้น ทำให้ร่างกายเหน็ดเหนื่อยจากงานประจำวัน เราควรออกกำลังกายบ้างนะคะ ระบบขับถ่ายก็สำคัญนะคะ ถ้าเราขับถ่ายให้เป็นปกตินะคะ ก็ควรดื่มน้ำมากๆนะคะ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ2ลิตรค่ะ แต่เราไม่ได้ดื่มจุ๊บจุ๊บจุ๊บทีเดียวหมดทั้ง2ลิตรในเวลาเดียวนะคะ1วันเราควรจะ ทานน้ำ2ลิตร แต่เป็น ช่วงๆไปแล้วแต่พอว่างก็มาจิบๆนะคะ ไม่ใช่ดื่มแบบอักอักอักไปมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ มันก็จะเข้าห้องน้ำบ่อย แต่ถ้าเราจิบๆมันก็จะซึมไปในกระแสเลือดของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทานผักผลไม้ดื่มน้ำมากๆ ช่วยย่อยอาหารและขับถ่ายได้ดี ออกกำลังกายแล้วก็ออกตาม ยกแขนยกขาแกว่งแขนในร้านขณะที่ยังไม่มีลูกค้านะคะ แต่ถ้ามีลูกค้าก็ไม่ควรทำนะคะ เพราะมันไม่เหมาะกับกาลเทศะนะคะ คือมีเวลาว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้น ไม่จำเป็นจะต้องรอให้หมดลูกค้าแล้วทำนะคะ คือว่างตอนไหนก็ทำเลย ว่างตอนไหนก็ ขยับเขยื้อนร่างกายยักไหล่ยักแขนยกแขนยกอะไรได้นะคะ จะทำให้ทรวดทรงเราเนี่ย ไม่มีไขมัน เป็นจุดๆไปนะคะ ทีนี้มาเรื่องเทศบัญญัติของเรานะคะ เทศบัญญัติเกี่ยวกับสถานที่แต่งผมนะคะ ก็คือ ห้ามประกอบการที่เสี่ยงต่อฝุ่นละออง ไม่ปรุงอาหารในร้านทำผม ห้ามประกอบกิจการเช่นทำสบู่หรือทำขนมหรือทำอะไรที่มีกลิ่นนะคะ ห้ามเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ การประกอบการค้าร้านเสริมสวยก็ไม่ให้เลี้ยงสัตว์นะคะ เพราะเป็นพาหะนำเชื้อโรคใช่ไหมคะ ต้องใช้เครื่องมือถูกลักษณะนะคะ มีน้ำยาแอลกอฮอล์อย่างตอนนี้โควิดใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีอะไรคะ มีเจล มีแอลกอฮอล์ มีเครื่องวัดอุณหภูมิอะค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือตู้ยาในร้านเสริมสวยควรมีนะคะ เพราะอะไรทราบไหมคะ บางทีเรา เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลย ใช่ไหมคะ เช่นมีดบาด กรรไกรตัดผม แต่ถ้ารีบถ้าร้อน ถ้ารวดถ้าเร็วใช่ไหมคะ เราก็จะตัดมือตัวเองได้ ก็ต้องมีพลาสเตอร์ มียาแดงทิงเจอไว้นะคะ มียาสามัญประจำบ้านควรมีติดไว้นะคะ อันนี้มารู้เรื่องเกี่ยวกับภาษีนะคะ ก็ภาษีของเราก็ต้องไปที่ สรรพากรใช่ไหมคะ มีพงด90นะคะ ที่เกี่ยวกับร้านเสริมสวยนะคะ แล้วขั้นตอนการขอใบอนุญาตนะคะ ขออนุญาตประกอบการ เราจะต้องไปขอที่เขต ที่เราตั้งร้านนะคะ จะมีบัตรประชาชนใบทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าเราเช่าบ้านเช่าที่หรือเช่าบ้านเราก็จะต้องมี ให้เจ้าของบ้านเซ็นด้วยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาประเมิน สำหรับ ของเขตนะคะ ก็จะมา ประเมินภายใน6เดือน ทีนี้1ปีเสีย1ครั้งสำหรับของเขตนะคะ แต่เสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคลปีละ2ครั้งนะคะ ส่วน ที่เราจะไปกระทรวงพาณิชย์เพื่อเราขายสิ่งของเช่นเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับผมนะคะ เกี่ยวกับผมนะคะ ต้องไปขอที่กระทรวงพาณิชย์แถวนนทบุรีนะคะ ก็จะต้องเตรียมหลักฐานก็คือใบที่เราเปิดร้าน แล้วก็ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็น่าจะ เสียค่าที่ทำอะค่ะ50 บาทนะที่ร้านที่ครูทำไว้เมื่อสมัย นานมาแล้วเป็น เกือบ30ได้มั้ง20 กว่าปีน่ะนะคะก็ลองไปติดต่อถ้าใครจะเปิดร้านนะคะ ทีนี้เราก็มารู้เรื่องเกี่ยวกับเทศบัญญัติของร้านเสริมสวยแล้วนะคะก่อนจะเปิดร้านก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะไม่ใช่เปิดก่อนแล้วไปขอนะคะ อาจจะมีโดนปรับได้นะคะแต่ถ้าไปขอก่อนเปิดจะโอเคมากเลยค่ะ ต่อไปครูก็จะพูดเรื่อง สาเหตุของ การที่ช่างยืนนานๆเนี่ยก็จะทำให้ปวดเข่าใช่ไหมคะ ก็ควรช่างก็ไม่ควรจะมีรูปร่างอวบนะคะ ก็ควรจะ ให้มีรูปร่างสมส่วนนะคะ ป้องกันการปวดข้อเข่านะคะ ก็คือออกกำลังกาย1ชั่วโมงแล้วแต่เราจะทำอะไรเต้นในร้านลีลาศในร้านอะไรก็ตามเรื่องนะคะแต่ต้องตอนไม่มีลูกค้านะคะทานผักผลไม้อาหารที่มีแคลเซียมดื่มนมทุกวันก็ได้นะคะถ้าเป็นไปได้ ปัจจัยเสี่ยงนะคะก็คืองดสูบบุหรี่ค่ะ สุราค่ะ ดื่มกาแฟไม่เกินวันละ2แก้วนะคะ และเวลาทานอาหารช่างก็ไม่ควรจะทานให้อิ่มเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าอิ่มเกินไปมันก็จะ ยังไงอะค่ะทำงานไม่สะดวกและไม่ควรทานกระจุกกระจิกเวลา ที่ลูกค้าอยู่นะคะควรจะแอบแอบทานหลังร้านหรืออะไรก็ได้นะคะก็ เป็นช่างก็ควรจะมีสุขภาพดีพอสุขภาพดีจิตใจเราก็ดีตามไปด้วยนะคะ วันนี้ครูก็ พูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับ ช่างเสริมสวยแล้วก็การเปิดร้านเสริมสวยแล้วก็สุขภาพแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือความซื่อสัตย์นะคะต่อไปครูจะ มาพูดเรื่องเส้นผมนะคะ เส้นผมของคนเราเนี่ย เขาจะมี3ชั้นค่ะ อันนี้ให้เรียนเรื่องเส้นผมด้วยนะ จะมีชั้นนอกค่ะ เห็นไหมคะ ชั้นนอกก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะนี่ชั้นนอก ชั้นกลางก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะ ชั้นกลาง อันนี้ก็คือชั้นในสุด นะคะ ผมคนเราเนี่ยชั้นนอกเขาเรียก คิวติเคิลนะคะ ส่วน ศีรษะ คนเราเนี่ยมีเส้นผม100,000 กว่าเส้นนะคะ ความยาวนะคะ จะมีความยาว1เดือนประมาณ 1.2 ถึง 1.5 ซม.ต่อเดือนค่ะผมคนเราเนี่ยจะร่วงนะคะจะร่วง5 ถึง 60 เส้นต่อวันไม่ต้องกังวลนะคะ วงจรของการทำงานเกี่ยวกับวัยและอายุ ช่วงวัยเด็กก็จะมี ผม นะคะนุ่มนะคะ พอโตขึ้นหน่อยนะคะก็จะผลิตเป็นกระเปาะ เส้นขน แต่พอวัยหนุ่มสาวก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นหยาบนะคะ จะแตกต่างไปตามส่วนเช่น ตามส่วนของร่างกายนะคะเช่นขนคิ้วหนวด ขนตามตัวเส้นผมนะคะ แต่พอถึงวัยหนึ่งแล้วกระเปาะก็จะเสื่อมลงนะคะแต่ไม่หยุดการทำงานโดยสิ้นเชิงนะคะวัยคนที่อายุมากๆเส้นผมก็จะมีขนาดเล็กลง กระเปาะก็จะหดตัวคุณภาพของเส้นผมก็จะเล็กลงด้วยนะคะอัตราการผลิตสี จนกระทั่งเลิกผลิตในที่สุดก็จะเป็นผมสีขาว เส้นผมในวัยนี้จึงหงอกขาวโพลนนะคะ ส่วน เส้นผมของคนเราเนี่ย หรือขนนะคะเวลางอกออกมาแล้วพ้นหนังศีรษะแล้วจะไม่มีชีวิตนะคะ ตัดยังไงดึงยังไงก็ไม่เจ็บนะคะเพราะว่าเขาไม่มีเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยงนะคะเส้นประสาทจะหล่อเลี้ยงที่รากผม ผมเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งเรียกว่าเคราตินนะคะ ซึ่งส่วนประกอบทางเคมีดังนี้นะคะคาร์บอน 43% ไฮโดรเจน 7 ออกซิเจน 33% ซัลเฟอร์ 4% ไนโตรเจน 13% ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของขนสังเกตได้จาก ขนแขนขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ก็ยังเห็นไม่ชัดเจนสีขนก็จะเปลี่ยนเช่นสีดำเป็นสีน้ำตาลจากสีน้ำตาลก็เป็นสีน้ำตาลแดงและ สีน้ำตาลแดงก็เป็นสีบอลและเป็นสีขาวจนใกล้หมดอายุ จนใกล้จะหยุดการสร้างเส้นขนนะคะเส้นผมของเราเนี่ยค่ะ เขาก็มีถุงรากผมมีจุดกำเนิดผมมีเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำนะคะมีหนังกำพร้าหนังกำพร้าก็อยู่ส่วนบริเวณหนังศีรษะนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเกี่ยวกับเส้นผม แต่เส้นผมมีความสำคัญนะคะถ้าดึงแล้วไม่เจ็บนะคะดึงแล้วหลุดเลยนะคะเกี่ยวกับปัญหาผมร่วงก็มีนะคะ ชั้นแรกที่ครูบอกนะคะ คิวติเคิลนะคะ เป็นลักษณะ ของ ชั้นนอกของเส้นผมมีลักษณะใสๆนะคะเรียงซ้อนกันประมาณ 5-7 ชั้นเลยค่ะลักษณะของเขาคล้ายๆเกล็ดปลาหรือกระเบื้องมุงหลังคาซ้อนๆกันหลายๆชั้นทำหน้าที่ปกป้องไม่ให้ความชื้นระเหยออกจากเส้นผมมากเกินไปอันนี้คือชั้นแรกนะคะชั้นแรกที่บอกค่ะก็คือชั้นนี้นะคะ ที่อธิบายอยู่ตอนนี้ก็คือชั้นนี้ค่ะ ต่อไปค่ะชั้นที่สองหรือชั้นกลางชั้นกลางก็คือตรงนี้นะคะ ชั้นกลางก็คือตรงนี้ค่ะชั้นกลางก็คือตรงนี้และฝั่งนี้ก็คือชั้นกลางอันนี้คือแกนในนะคะหรือชั้นในของเส้นผมครูกำลังอธิบายอันนี้อยู่นะคะ อันนี้คือชั้นกลางนะคะชั้นกลางเขาเรียกว่า cortex ค่ะ cortex เป็นส่วน กลางของเส้นผมนะคะเป็นส่วนสำคัญของเส้นผมที่กำหนดความแข็งแรงความยืดหยุ่นของเส้นผม ตลอดจนเม็ดสีผมมีจำนวนมาก เทียบเท่ากับส่วนอื่นๆนะคะประมาณ 70-90% ของเส้นผมทั้งหมดนะคะประกอบด้วยโปรตีนมี ลักษณะ พันกันคล้ายโซ่หรือเขาเรียกพันธะนะคะ สามารถทำให้เส้นผมถูกเปลี่ยนสภาพได้ก็คือหมายถึง เราจะดัดเราจะอะไรก็จะไปตรงนี้ก่อนนะคะก็คือเหมือนจะอ่อนตัวเพราะตรงชั้นกลางเนี่ยแหละค่ะ การม้วนการใช้สารเคมีการดัดผมการเปลี่ยนสีผมและทำให้เส้นผมมีน้ำหนักถูกทำลายจากกรดด่างเกินไปนะคะชั้นกลางนี่ก็จะมีส่วนที่ว่า เหมือนกับว่าทำให้เส้นผมอ่อนตัวได้รวดเร็วจากการโดนสารเคมีนะคะ ต่อไป ชั้นสุดท้ายชั้นในสุด ชั้นในสุดคือชั้นนี้นะคะชั้นในสุดนี่เลยชั้นในสุด ชั้นในสุดเขาเรียกเมดูลาค่ะเมดูลาเป็นชั้นในสุดคนที่ผมบางๆมากอาจจะไม่มีเลยคล้ายๆฟองน้ำนะคะ ช่วยขับถ่ายออกของเสียออกจากเส้นผมมีหลอดเล็กๆเป็นการส่งอาหารออกซิเจนไปเลี้ยงชั้นอื่นๆเห็นไหมคะชั้นกลางก็มีความสำคัญที่เป็นการส่งอาหารไปเลี้ยงชั้นอื่นๆนะคะหากชั้นนี้อ่อนแอผมก็จะไม่เงางามขาดความเงางาม ได้ง่ายในแต่ละชั้น ส่วนของโครงสร้างมีหน้าที่ความสำคัญแตกต่างกันไป เส้นผมก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์เหมือนกันขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้ เส้นผมเรามี3ชั้นใช่ไหมคะ เขาก็ต้องอยู่ครบ3ชั้น เหมือนจิ๊กซอว์ที่เราขาดไป1ตัวมันก็ล้มหมดเลยอย่างนั้น ทุกอย่างมีความสำคัญหมดนะคะ ผมก็จะเป็นเงางามนะคะ เวลาที่ชั้นใดชั้นหนึ่งเกิดขยุกขยุย เนื่องจากการเป่าผม กันนานๆผมก็จะติดกัน ผมก็จะเสียนะคะ เป็นสาเหตุที่มาจากผมเสียเพราะว่าอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าใช้สารเคมีเยอะนะคะ แต่เราต้องอยู่กับเคมีนะคะ ช่างเสริมสวยทุกท่าน ดูนะคะ สภาพของเส้นผม ลักษณะต่างๆนะคะ เส้นผมเส้นใหญ่ขนาดขยาย 1,000 เท่าจะมีลักษณะใหญ่เลย นะคะ 1,000 เท่า เส้นผมขนาดกลางขยาย 1,000 เท่าก็แค่นี้นะคะ แต่ผมเส้นเล็กล่ะ ขยาย1,000 เท่าแค่นี้เอง เห็นไหมคะ ว่าผมเส้นใหญ่แข็งแรงทำอะไรก็จะไม่ค่อยเสีย อย่างลูกค้ามาทำเราก็ต้อง สาธิตวิเคราะห์ดู หลากหลายว่าเส้นผมเส้นใหญ่หรือเส้นกลางหรือเส้นเล็กใช่ไหมคะ เส้นใหญ่ก็แข็งแรง เส้นเล็กก็รองลงมา เส้นกลางก็รองลงมา เส้นเล็กนี่ก็คือต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะเส้นผมแข็งแรงเห็นไหมคะ เส้นผมแข็งแรง เกล็ดผมเขาก็จะเรียงกันเป็นระเบียบนะคะ อันนี้เป็นภาพขยาย 600 เท่านะคะ ของเส้นผมที่งอก จากรากผมออกสู่ภายนอกหนังศีรษะนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผมที่เสียขั้นรุนแรงเนื่องจากเกล็ดผมถูกทำลายก็จะเยินๆเห็นไหมคะ ผมคนเราก็คล้ายๆเกล็ดปลาเรียงซ้อนกันนะคะ อันนี้ก็แสดงว่า ผมของคนเราเนี่ยมีต่อมไขมันด้วยเห็นไหมคะ โครงสร้างของเส้นผมใต้หนังศีรษะและต่อมไขมันมีต่อมไขมันอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นขยายภาพขยายผมที่แตกปลาย อันนี้เป็นผมที่ถูกทำลายแล้วนะคะ เหมือนกับว่าแตกปลายแล้วเยินแล้วฟูแล้วหยองแล้วอะค่ะ คือตัดทิ้งอย่างเดียวนะคะ ใช้การไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไขมันที่มากเกินไปทำให้สิ่งสกปรกจับ ก็คือ สัปดาห์หนึ่งควรสระผม2ครั้งนะคะ จะเลือกวันไหนก็ได้ค่ะคือเว้น2วันแล้วก็สระนะคะแต่ถ้าเป็นสัปดาห์เลยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะเส้นผมคนเราก็จะมีอยู่3ลักษณะนะคะ เป็นเส้นผมกลมเส้นผมกลมก็คือคนที่เส้นผมตรงๆเลยคือไม่มีหยิกเลยสระปุ๊บก็ตรงทื่อๆเลยก็คือ เรียกผมเส้นตรงนะคะ ส่วนผมรีเส้นผมรีเส้นผมรีก็คือผมหยักโศกน้อยๆ เหมือนเราสระเสร็จเขาก็งอๆหน่อยๆนะคะคือไม่ตรงแบบพิ้วๆไปเลยนะคะก็คือผมเส้นรีค่ะ ส่วนผมเส้นแบน ผมเส้นแบนนี้ก็คือผมหยักโศกมากๆยาง ผมคนหยิกๆผมคนทาง ทั่วไปเลยค่ะ ไม่จำกัดเลยค่ะถ้าเป็นคนผมหยิกๆคือผมหยักโศกมากเขาเรียกว่าผมเส้นแบนสำหรับช่างเสริมสวยนะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะคะแล้วติดตามนะคะว่าพรุ่งนี้จะสอนอะไรเกี่ยวกับเสริมสวยอีกนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ